สวัสดีค่ะ พี่นี่สาวอุดรคนโกค่ะ กำลังอันกำลังสิเตรียมแปลงปลูกผักสลัดค่ะ เตรียมแปลงปลูกผักสลัด ใส่ปุ๋ยคอกก่อนว่าซั่น ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอก
สวัสดีครับ Vegetable Garden.
อืม ปลูกผักปลูกผักค่ะ ผู้ใดมาปลูกผักกะ เขามาชมเด้อค่ะเด้อ ทำอะไรยังไงบ้าง
Il est où ton outil que tu as utilisé avant?
กำลัง
Ah, il est là.
กำลังเตรียมดินปลูกผักค่ะ เตรียมดินปลูกผักนะคะ หนึ่งสอบพะนะ แปลงเดียว ปลูกแปลงเดียวด้วยค่ะ ปุ๋ยคอกเป็นก้อน <laughs> Toi, tu fais aussi ici.
Ouais.
Fais comme il faut.
Ouais, mais là, c'est bon.
Non, non, donne, donne, donne. Comment c'est bon.
Ah, tu dis au bord, là. Ah oui, c'est vrai.
Ça, ici. เราเหยียบกับแข็งคือเก่านั่นล่ะจ้า ปีนี้สลัดก็งามคือเก่านั่นแหละ เบิ่งได้ค่ะ การปลูกผักของของ ของชาวต่างชาติ
Mais moi, là, franchement, ce que je ferais, c'est que j'arroserais un bon coup, puis je planterai demain matin.
วันนี้
Comme ça, ça, ça a le temps de se mélanger un peu avec la terre. Mais ça sert à rien.
โอ้
Ça sert à rien.
ลงมามาตั้งมื้ออื่นยังปลูกก็ซั่นโอ้ยสิหาวิธีรีตองปานนั้นเลยเถาะว่า pas trop marcher dedans ce soit fait c'est dur
Ouais.
ห้ามย่างในข้างในเด้เพิ่นเฮ็ดแปลงเด้ค่ะนี่แฟนพี่นี่เฮ็ดแปลงงามงามงามกว่าพี่นี่อีกก็สิแบบนี้มีเยอะ Ça fait bien. Oui, mieux que moi. กวดฝุ่นไปทั้งปีน้ำฝุ่นเป็นก้อนมาจากคนฝรั่งเศสคนเบลเยียมให้มาสอบหนึ่งพุ่นเด้มันเป็นคนไทยให้มาเด้ค่ะ คนเบลเยียม
Mhm. Ça, il faut euh, ramène-nous ces boules-là, que je les casse un peu. Mets-les là.
Il y a déjà quatre cents personnes qui coquent dans les, dans les, on a planté là-bas. <laughs> ผู้ใดมาปลูกผักกะเขามาชมเนาะ
Mettre combien? Comme ça, ici au milieu, comme ça, tu dis?
Tu mets un deux, c'est tout, hein? Pas plus.
Deux briques comme ça au milieu, puis là et là.
Mhm. Ouais. Mhm.
Ça fait six en tout.
Tu coquac.
On regarde après, ouais.
<laughs> ดูเอาดูเอาเพิ่นสิถามื้อนั้นมื้อนี้เด้แฟนพี่นี่อย่าถ่าเถอะปลูกโลดซั่นดอก มันสิออกบ่นี่ ก่อนสิไปซื้อมันแม่นหยังเด้ค่ะ เพราะว่าสลัดที่เฮาปลูกตามบ้านเฮาน่ะ มันบ่ มันบ่แม่นสลัดที่ทำกินสลัดกินแหม
จ้ะ มันบ่แม่นรสชาติของสลัด อั่น ทำสลัดที่เมืองฝรั่งแหม ก็เลยไปซื้อค่ะ แล้วก็เราก็บ่ได้รอว่ามันสิเกิดบ่เกิดเวลาเราเอาเม็ดมาปลูกแหมค่ะอันนี้คือเราไปซื้อแผงมันมาเลย
ปลูกถี่ๆลกดินเนาะค่ะเนาะ
ก็ร้อยสี่สิบบาท ถ้าบ่มีแผงไปเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีแผงไปเปลี่ยนก็ ร้อยยี่สิบ ก็ได้เอามาปลูกเลยค่ะ ทุกปีก็เฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ
เสผัวมาเฮ็ดซอยบ่หือ
ก็แพงอยู่ แต่ว่าเราเฮ็ดกินแล้วมันก็บ่มีสาร
สิบ่
อ่า เจือปนอะไรประมาณนี้ สารเคมี อ่า ฆ่าแมลงแมลงจั่งซี้นะค่ะ
ปลูกเขียวก่อนเนาะค่ะเนาะอุ้ยนี่บ่ได้ค่ะ ตายคีรี นี่ออกมาจั่งซี้จั่งได้ ถ้าขึ้นมาแต่หากบ่เอาเด้อค่ะ มันจะเหี่ยว เดี๋ยวสิไปหาฝุ่นมาอีก
จ้ะ ทุกทุกปีก็มีความสุขในการปลูกผักกินเองค่ะ ปลูกที่เรากิน กินที่เราปลูกดีที่สุดเนาะ ก็มีหอมแบ่ง สลัด มะคงมะเขืออะไรก็ว่ากันไปแหนะ พี่นีก็ปลูกซุปีนั่นล่ะจ้ะ มีความสุขในการไปเก็บมาเฮ็ดสลัด มีความสุขในการไป อั่น รกยงรกหญ้า เป็นงานอดิเรก เป็นงานแบบว่างานแห่งความสุขนั่นแหม
Ah ouais, chouette.
เห็นบ่ค่ะ แข่งเรือเพิ่นเปิดเพลงละ แต่ก็อยู่ไกลอยู่ดอกค่ะบ่เข้ามาในคลิปของพี่นี่ดอก อยู่วัด อ่า
ทำแปลงใหญ่เกินไป เราก็ต้องหาอิฐมาวางเวลาเราถอนหญ้า เราถอนหญ้าถอนหยังมันก็สิบ่ได้เหยียบสลัดเราแหมค่ะ
เอาไว้เวลามันเกิดไม่หมดเนาะเหลืออยู่ประมาณสักยี่สิบต้นนี่แหละ
ก็เลยเอาอิฐมาวางเป็นระยะระยะ
ไม่ถึงหรอก
เพราะว่าสิบ่ได้เหยียบสลัดเราค่ะ โอเคค่ะ สาวอุดรคนโก้ พี่นีเมียฝรั่ง nsp channel ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ คลิปละคำค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คลิปละคำ ผักต่างๆ ภาษาฝรั่งเศสว่า légumes ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยให้ทุกคนเด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ สบายบายค่ะ สวัสดีค่ะ